ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ตอนนี้เราอยู่ที่หอ มาเก็บของในบัดนี้ ขนมานะครับขนมาเอามาแล้ว นี่ นะครับ ไปขนมา เฮ็ดมาทุกอย่างแล้วกะ ปัดที่นี่เสร็จงานแล้ว นะครับ ไม่ทิ้งเนี่ยเอากลับไปคืนให้โรงเรียนได้ใช้ประโยชน์ ดีกว่านะก็เสร็จแล้วเขาก็ มาขนกลับ ไปส่งเพิ่นนะนี่ เราก็จะ เอามาแล้วเราก็จะไปส่งก็ไอ้บ่าวนอนหน้านะ <laughs> นะเอามาแล้วก็ขนกลับไปอีก ไม่ใช่เสร็จแล้วแล้วก็กลับอะไรไม่ใช่ เสร็จงานแล้วก็เขาก็สิขนกลับไปส่งไว้เด้ป่ะที่นี่ นะครับ ก็จะตามนั้นเลยนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่มขอยู่ แล้วผมก็จะไป เคลียร์เงินนะครับสวัสดีครับ <laughs> ก็จะไปเคลียร์เงินนะ ฉากซุ่มสะลุงสะเลียง เดี๋ยวกสิมาน้องๆเก็บนะครับก็ว่ากสิฐานนี่แล้วไอ้
ฐานไต่บ่
ใช่
มันต้องอ่อนตัวใดขึ้นก่อนล่ะ
เอาฐานไงขึ้นก่อน ง่ายขึ้น นี่นี่ฐานไง นี่ฐานนี้ไงเขานี่แหละ
เหลือเท่าเหลือบ่เหรอนี่น้ำมัน
เอ่อ ปกติบ่ค่อยบ่บ่ปิวเด้อผมขี่เอาก็บ่ได้มัดเด้ แต่ตัวนี้ตรงได้มัดเพราะมันใหญ่ตัวเดียวนี่ให้น้องเดี๋ยวนี่เพิ่นครูบิกี้แล้วสิมาจัดการนี่เฮาเอาแตฐาน ฐานนี่ ไป เพื่อให้เป็นอันนี้ไว้ มาซ้ำนี่ก็เมื่อยเติบอยู่เด้อพี่น้องมันชิ้นใหญ่นี่ครับ <laughs> ชิ้นใหญ่ เออขนซ้ำนี่ก็เมื่อยเติบอยู่เด้อเฮาก็สิ เอาขึ้นรถ นะมาสองคนไก่บ้าวนอนหน้า ขนซ้ำนึงหอบคุณได้อพี่น้อง มันแดดร้อน <laughs> แดดประคักข้างนอก มาขนกันสองคน นี่ละ <laughs> ขนจากบันไดนี่ลงไปไปใส่รถ แดดแดดล่องมึงเด้อให้ก็ได้ <laughs> เรียบร้อยแล้ว คอยมักอันโกโดหั่นนะ มันคือหยังอันโกโดนะ
สิวลึง
<laughs> เอาไว้เฮ็ดหยัง
ฮะ
เอาไว้เฮ็ดหยัง <laughs> เอา
จ้อย จ้อย
<laughs> เต็มรถพอดีเนาะ เรียบร้อยอุ้ยหวานเหงื่อแตกเหงื่อแตกคุ้มตาดำไปเลย นอนนั่น ไอ้ นอนดึกนะครับตีสี่ตีห้าลูกบัดจะลุกเช้าๆนะ อุ้ยหวาน เรียบร้อยแล้วเอาคืนเรียบร้อย มันก็สิเอาไปส่งโรงเรียน นะครับส่งโรงเรียน ทำประโยชน์ต่อไป นะครับ ผมรอเคลียร์ นะครับรอเคลียร์เงิน ให้กับน้องๆ ที่มาร่วม แสดงนะครับ จับจ่ายใช้สอย <laughs> แล้วก็ อ่า อ่าค่า อ่าเราเช่าสถานที่ นะครับค่าน้องๆขายบัตรขายตั๋ว แรงงานแม่บ้านนะครับ ทีมงานนักแสดงอาจารย์นักดนตรีเครื่องเสียง ไฟฟืนทุกอย่างส่วนนี้ผมเป็นผู้รับผิดชอบที่จัดจ่าย นะครับก็รอน้องอาร์มปิ้นเอกสารนะครับมาให้ แต่ว่าบอกเลยว่า รายจ่ายรอบนี้พี่น้องเอ้ย นะ ก็ ทุ่มทุนมหาศาล ใส่คำนี้ละกันถือว่าทุ่มทุนเยอะอยู่ นะครับเพื่อให้งานออกมาดีแล้วก็ดีไม่ดีผมก็ยังพูดผมว่านั่นแหละว่า อย่าไป บอกว่าเฮ้าสุดยอดนะครับให้ ผู้ชมหรือคนดูทางบ้านตัดสินเบิ่งว่า แมนบอใช่บอ ดีบอเรารับฟัง feedback จาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ว่างานที่ออกมาเป็นยังไง ดีหรือบ่ดีเฮาบ่ฮู้นะครับเขาต้องถามผู้ฟังคุณถามให้เจ้าของก็ว่าเจ้าของดีแล้วเนาะ เขาต้องถามผู้เพิ่นเสียเงิน ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเบิ่งทั้งหน้างานแล้วก็ออนไลน์ นะว่าดีหรือบ่ดีนะครับอ่ะเคลียร์ค่าใช้จ่ายวันนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ สักครู่ก็จะมีไลฟ์สด ขายสินค้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สำหรับพรุ่งนี้วันที่สองพี่น้อง วันที่สองไอ้วันที่สองมื้ออื่นนี่ลูกพี่คอยรับงานให้ลูกพี่ไงแบบไล่มาวันอื่นนี่
หึ
สามเจ้า อยากอยากได้วันที่สองเบิด
ขอโทษด้วย เออเพราะว่าวันที่หนึ่งแกบ่แกบ่อยากงานหลายเพราะว่าแก
เออเพราะว่าลูกลูกสาวอยู่ด้วยนาริตาอยู่ก็ได้ให้เวลากับลูกด้วย วันที่สองข่อยจัดให้เลยสามงานด้วย
ต้องห่วงเลยเรื่องเรื่องไล่ มากอยู่แล้ว
<laughs> ไลฟ์สินค้าคือเยอะนะครับ
เรามากอยู่แล้ว
ตัวแรกสิเป็นบักขามแซอินตัวที่สองสิเป็น
อันนี้
ชาไทย
อันนี้มาแล้วบ่
เดี๋ยวรอน้องอาม
ตัวตัวตัวอย่างมาแล้วบ่วะ
ย่าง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 
สิได้ซิมก่อนน่ะนะ
<laughs> มือมือ นะแล้วก็ตัวที่สามจะเป็นเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์เด้พี่น้อง นะครับ รับงานบอเป็นวานหอนใดหอนรับบอแม่นี่ก็ถามลูกพี่ตลอดถามเจ้านายตลอดว่าบอสไหวไหม นะครับถ้าวันที่สองเนี่ยผมจะเอาสามงานให้บอสไหวไหม ก็ว่าเอาเอาเอาสู้ว่าซั่นเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวไม่ไม่เหมือนกันด้วย แนวกินแนวอยาก แนวชงกิน แนวท่านุ่งท่าหนาเออมันคนละอย่างเราก็ได้รับ ไปสามงานพี่น้องอ่าผมก็ต้องอยู่เคลียร์งานมื้ออื่น แล้วมื้ออื่นยังสิกลับ แล้วผมจะกลับมาอีกทีก็ประมาณน่าจะวันที่แปด นะครับ วันที่แปดก็จะกลับมาตรงนี้ อีกที นะครับเพื่อมาฟอร์มงาน จัดเตรียมงานกับครูบิกกี้นะครับตอนนี้ผมกับครูบิกกี้ นะครับปานทีมงานเดียวกันอีหลีอีหลอออดบอดนี่ นะครับลุยไหนลุยกันเพราะว่าที่โทรหากันตลอดว่าเออขาดเหลืออะไรครูเราจะเอาอะไรเติมอะไรนู่นนี่นั่นก็ปรึกษากันตลอด นะครับอ่ะเหนือสิ่งอื่นใดขาดตกบกพร่องมองใดนะครับงานเมื่อคืน นะครับตกลงผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ นะครับ เราไม่เคยอวดตนว่าพวกเราเก่ง เราไม่เคยอวดตนว่าพวกเราเจ๋ง บ่เคยว่าสุดยอด ในโจกโลกนี้ไม่เคย เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ของพวกเราเองแค่นั้น บ่ไปเทียบชั้นเทียบรุ่นกับไผทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวใครทั้งสิ้นเราทำตามที่เราทำได้ นะครับ ภูมิใจไหมมันก็ภูมิใจแหละคนทำงานทุกคนนะพี่น้อง นะครับ
แบบดีบันได้ด่วนมากครับ
ได้เลยป่ะ
เอ้ยแม่บันแล้วมา อีกแล้ว
<laughs> เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อข่อยกับอ้ายเราสิเดินทางต่อเก็บของแล้วเด้นั่งพักแค่ข้าวกันบ่ไหวหายใจบ่อิ่ม
สิไปเฮ็ดงานหลัก
<laughs> งานนี้อันนี้งานงานรองเด้งานหลักจริงๆก็คือแพ็คแคบหมู
แพ็คแคป แพ็คแคบหมู
<laughs> ขายสินค้ากาแฟโกโก้ชาเขียว <laughs> ตั้งงานหลักนี่อันนี้ก็เป็นพ่อขายแคบหมูคือข่อยได้นี่ <laughs> เออนะครับ
ใจเย็นเด้อไป เศร้าต่อต่อทั้งหลาย เดี๋ยวสิจัดการให้ครับผู้ใดที่สั่งเข้ามา
<laughs> เออใจเย็นใจเย็นนิดนึงนะครับใครที่สั่งแคบหมูทางตอตออ่านาริตาแบรนด์ช่องจริงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจเย็นนิดนึงเพราะว่ามือนี้อ้ายแล้วก็
ใจเย็นนะครับ
มางานกับผมนี่แหละมาหน้างานด้วยกันมาซอยกัน
ซอย
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับว่าจะเป็นช่องของผมเองช่องบ่าวนอนนา Channel นะครับอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเบิดแล้วก็อีกช่องนึงพอเห็นแวบๆยังก่อน
บ่าวนอนนาแฟนเพจ
บ่าวนอนนาแฟนเพจละกาของไอเพ่นยังก่อน
ไอ้น้องน้องพลอยไม่เป็น
น้องพลอยแม่เพน Channel
แม่
นะเท่าที่เห็น นี่คืออ่าในกลุ่มของพวกเขากับไปติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อการอัปเดตเคลื่อนไหวจะมีตลอดทุกมือห้องนะ ผู้ใดย่านขาดเคลื่อนข่าวก็ไปติดตาม นะตามนั่นเอาเลยพี่น้องครับ ซ้ำอีกสักก่อนเดี๋ยวเคลียร์ทุกอย่างก่อนแล้วก็ว่ากัน
หิวเข่าหิวเข่า หิวเข่าเลย
หิวเขาแล้วโอเคไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ